เตรียมตัวมาขนาดไหนไปดูกันทางแดนเซอร์ซ้อมกันบ้างครับ โอ้โหมีแฟนคลับตามมาให้กำลังใจกันล้นหลามครับดูครับแม่มีถ่ายรูปถ่ายกล้องกันใหญ่เลยครับ แต่ระหว่างที่น้องๆเขาซ้อมกันก็มีคนอดไม่ได้ที่จะเต้นตามไปด้วยครับ แม่ดูนะครับนั่นข้างหลังครับสเต็ปใช้ได้แต่ความสูงกับความสวยต้องปรับปรุงนะครับ
เดี๋ยวมันดังขึ้นมาปุ๊บ
และแล้วการซ้อมต้องหยุดชะงักลงครับเพราะอะไรมาดูกันเลยครับ โอ้โหถึงกับร้องไห้เลยครับ เรื่องอะไรกันครับเนี่ย
มันเจ็บแบบ
โอ้ที่แท้ครับน้องเขาเจ็บศีรษะครับ ร้อนถึงพี่ๆทีมงานของโรงเรียนต้องมาดูแลให้กำลังใจกันครับ เป็นอะไรกันเลยครับ
เจ็บ เครื่องแต่งกายเนี่ยค่ะ คือส่วนหัว เราจะทำมาจากโครงเหล็กทั้งหมดเลย ก็ค่อนข้างบีบหัวนิดนึงอะค่ะ ก็จะทำรัดแล้วกิฟที่ติดก็ โดนหัวเจ็บมาก หนูเจ็บไหมฟ้าเจ็บเจ็บเหมือนกันค่ะ แต่ต้องอดทน จุดนี้ไม่มีใครมารู้กับเราว่า จริง ๆ แล้วเราก็เจ็บแต่ว่าก็ต้องทนนะคะ
เห็นถึงความใจสู้ของน้องๆเขาแล้วก็อย่าลืมตามเชียร์กันด้วยนะครับ